สวัสดีคุณครูทุกท่านครับวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานฟังก์ชันการกด duplicate subject หรือการกดคัดลอกหรือ copy รายวิชาที่เราสร้างไว้แล้วเนาะยกตัวอย่างเช่น ในบางวิชาเนาะเช่นวิชาภาษาอังกฤษตัวอย่างเนาะคุณครูสอนรายวิชานี้เนี่ยทั้งหมด 5 ห้องนะครับถ้าเป็นระบบเก่าใช่ไหมครับคุณครูต้องทำการกดสร้างรายวิชา ภาษาอังกฤษของทั้งนักเรียนทั้ง 5 ห้องเนี่ยทีละห้องทีละห้องทีละรายวิชาถูกต้องไหมครับและยกตัวอย่างว่ารายวิชานั้นเนาะ1ห้องเนี่ยจะมอบหมายงานทั้งหมด 10 งานใช่ไหมครับถ้าเป็นระบบเก่าคุณครูจะต้องทำการมอบหมายงานทั้ง 10 งานเนี่ยทีละห้องทีละห้องเท่ากับว่าคุณครูต้องทำการมอบหมายงานทั้งหมด 50 ครั้งใช่ไหมครับแต่ว่าระบบใหม่ของเรานะครับคุณครูสามารถทำการสร้าง ให้เบ็ดเสร็จเพียงห้องเดียวเนาะเป็นห้องต้นแบบละกันจากนั้นครูก็ทำการกด Copy ห้องเรียนนั้นๆให้ครบทั้งหมด 5 ห้องนะครับก็แบบนี้ก็จะเป็นการย่นระยะเวลานะแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกคุณครูได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ detail ข้อมูลบางอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของข้อมูลการเช็คชื่อเนาะ ข้อมูลเช็คชื่อตรงนี้นะครับในบางโรงเรียนเนาะหรือบางรายวิชานะครับคุณครูเนี่ยทำการ add การเช็คชื่อแถบเช็คชื่อแบบใหม่ๆหรือแบบพิเศษขึ้นมาเช่นปกติระบบเราให้มาเนาะจะเป็น ขาดลามาสาย อะไรประมาณนี้เนาะหลักๆเนี่ยคุณครูอยากจะ add โดดเรียนใช่ไหมครับงีบระหว่างคาบหรือว่าสายเกิน15 นาทีเข้ามาเนี่ยครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเป็นระบบเก่าถ้าครู add แบบนี้ใช่ไหมครับผมแล้วครูสอน 5 ห้องครูก็ต้องทำแบบนี้ทั้ง 5 ห้องเช่นเดียวกันทีนี้ระบบ Duplicate จะแก้ปัญหาตรงนี้ ทำเพียงแค่สร้างไว้แค่ห้องเดียวเป็นห้องต้นแบบแล้วกด Copy ไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะดูข้อมูลนะครับ เบื้องต้นก่อนมอบหมายงานอันนี้เนาะห้องเรียนต้นแบบอันนี้นะครับมอบหมายงานก็จะเป็นตามนี้นะครับไม่ได้ส่งงานมีรอตรวจมีตรวจแล้วใช่ไหมครับส่วนคะแนนเนี่ยครับก็จะทำการให้คะแนนเกรดคะแนนนักเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย ในส่วนของข้อมูลการเช็คชื่อเนาะตรงนี้ก็จะมีการเช็คชื่อเรียบร้อยใช่ไหมครับผมเนาะทีนี้ถ้าเรากด copy นะครับมันจะ copy อะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาที่รายวิชารวมเนาะคุณครูเลือกรายวิชาที่ต้องการจะ copy นะครับในที่ก็คือผมจะทำการ copy ภาษาอังกฤษสื่อสารเนาะตรงนี้นะครับ ให้คลิกปุ่มตรงนี้ครับผมสี่เหลี่ยมรูปบวกตรงนี้ duplicate subject กดได้เลยครับผมจากนั้นครับผมคุณครูกรอกรายละเอียดหรือเปลี่ยนรายละเอียดได้เลยนะครับผมเช่นอยากจะเปลี่ยนเทอมก็ทำได้อยากจะเปลี่ยนปีการศึกษาก็ทำได้นะครับก็คลิกเปลี่ยนไป subject ตรงนี้ชื่อก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม เช่นผมอาจจะเปลี่ยนเป็นอังกฤษสื่อสารป.3 ละกันนะครับ ตรงนี้ description ก็เปลี่ยนได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เลือกชั้นเรียนให้กับรายวิชาถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นสอนห้องอื่นเนาะเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็เลือกห้องอื่นได้ครับผมนี่ผมเอาเป็นห้องครู สักครู่นะครูตะวันป.3 ละกันเป็นอังกฤษป.3 นะครับ ถ้าคลิกเรียบร้อยก็กดคัดลอกรายวิชาได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ติ๊กเป็นห้องเรียนเดิมได้นะครับ กดคัดลอกครับ ทีนี้ก็จะปรากฏอังกฤษป.3 ขึ้นมานะครับลองกดเข้าไปดูนะครับข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อนักเรียนเซตใหม่หมดเลยนะครับ ตามห้องเรียนที่เราเลือกเนาะดูข้อมูลในส่วนของการเช็คชื่อนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีการเช็คชื่อใดๆนะครับ ข้อมูลเช็คชื่อยังไม่มีเพราะเรายังไม่ได้ทำการเช็คนะครับ เราแค่ Copy รายละเอียดพวกแถบสถานะการเช็คชื่อมาเฉยๆซึ่งก็ก๊อปมาเนาะนี่ระหว่างคาบก๊อปมาสายเกิน15 นาทีก๊อปมาโดดเรียนก๊อปมานะครับผมหรือในส่วนของ รายวิชาขออภัยครับการมอบหมายงานนะครับเนี่ยครับผมก๊อปงานทั้งหมดมาเลย แต่ว่าสังเกตว่ามันจะเป็นไม่ได้ส่งงานนะครับ ไม่ได้ส่งงานไม่ได้ส่งงาน ไม่มีรอตรวจไม่มีตรวจแล้วนะครับ เพราะมันก๊อปมาแค่รายละเอียดข้อมูลเท่านั้นนะครับ ดูในหน้าคะแนนรวมเนาะเห็นไหมครับว่างานทั้งหมดนะครับที่มอบหมายไปก็มาหมดเลยนะครับ ขึ้นยังไม่ส่งงานนะครับ ถ้าเป็นอันเก่าห้องเรียนก่อนหน้านี้จะมีนักเรียนที่ส่งงานมาแล้วบ้างถูกต้องไหมครับ แต่ว่าอันนี้พอเราก๊อปมา มันจะขึ้นเป็นเฉพาะชิ้นงานนะครับ จะไม่มีการเอาคะแนนของห้องนั้นมารวมปะปนกับห้องนี้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยลดระยะเวลาในการสร้างห้องเรียนของคุณครูได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเวลาเหมือนเริ่มเทอมหรือเปิดเทอมการศึกษาเนาะ ตรงนี้ก็ช่วย set up ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็ลองไปใช้ดูกันดูนะครับ